สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาอัปเกรด rune อมตะนะครับ กลายเป็นเลเวลสองนะครับ ก็เป็นนี่ผมนะเกาะอมตะ ulti แน่เลยนะครับ จากเลเวลหนึ่งจะกลายเป็นอาสองดาวนะครับ มาดูกันว่าประสิทธิภาพที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วมาดูกันว่าวันเนี้ยผมจะสามารถเอาชนะ พี เอ็น เค ได้บ้างหรือเปล่านะ เพราะว่าผมผมเองนั้นทำการยัดของให้แฟตนั่นเองนะครับ นี่นะสุดหมดทุกอย่างละ แต่ว่าเหลือแค่การปั๊มนะครับ ที่ยังไม่สุดนะ ก็นี่ผมนะยังยัดดาวม่วงไม่สุดเหมือนกัน ก็เหลือประมาณนิดนึงนะเนี่ยจริงๆถ้าเกิดยัดสุดก็พลังน่าจะเกือบแตะห้าสิบล้านแหละ โอเค ซึ่งอุปกรณ์นี่คือก็หกดาวม่วงนะครับผมนะสี่ชิ้นเลยแน่นๆนะครับ ไม่ไม่รู้จะทำไงต่อนะ โอเค และสำหรับใครที่มีงบเติมเกมแต่ว่าไม่รู้จะเติมเว็บไหน ผมขอแนะนำเว็บนี้เลย twenty-four pay นะครับผมนะ มีให้เลือกเติมมากมายหลากหลายเกมไม่ว่าจะมี อาร์ วี Free Fire พับ จี One Punch Man นะครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็น rate สำหรับ One Man One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ และใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนส่วนลดได้นะครับ คูปองก็คือ เอ็น เค เอ็กซ์ ดี นะครับที่ผมทำการขึ้นอยู่บนจอนั่นเองนะ เติมถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง twenty-four pay เท่านั้น โอเคผมวันนี้ก็ทำการจะไปแลกในร้านค้าเพชรสีสันนั่นเองครับ เข้าไปที่คำว่าโบนัสนะ โอเคแล้วก็แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่าร้านอ่าร้านเพชรสีสันนั่นเองนะครับนี่นะ ซึ่งมันจะทำการใช้อ่าเพชรสี่ลุงนะครับ ทั้งหมด หกสิบ อันนั้นในการแลกเกาะอมตะอันตินะครับนี่นะ ก็ใครที่เป็นสายเติมก็สามารถแลกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ในการเก็บนะ เพราะว่ามันแจกฟรีแค่เดือนหนึ่งประมาณสี่อันนะ จากอันไหนอ่ะ อ่า login นะมันอยู่อ๋อโอเคผม login อยู่นี่นะ นี่ผมนะเดือนหนึ่งมันแจกประมาณสี่อันนะครับนี่นะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ได้หนึ่งอันนะ ก็ตกเดือนหนึ่งประมาณสี่ชิ้นสำหรับสายฟรีนะ โอเค มา ซึ่งมันสามารถแลกได้แค่หนึ่งอันนะครับ ตลอดชีวิตนะ นี่ผมนะหนึ่งอันได้ตลอดชีวิต โอเค ซึ่งของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มนะ นอกจากไอ้นี่แหละผมนะคุ้มสุดละในการแลกนะ ใครที่ยังไม่แลกผมแนะนำนะครับ ให้แลกไว้นะสำหรับเกาะอมตะอันติ อ่าโอเคเดี๋ยวผมทำการแลกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีเพชรสี่ลุงแล้วนะครับ ผมทั้งหมดหกสิบสี่อันนะ โอเคแลกเลยแล้วกันอ่ะแลกไปครับผมนะเกาะอมตะอันติแลกเรียบร้อย ยินดีได้รับเกาะอมตะอันตินะครับนี่นะ โอเคเมื่อซื้อหมดแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าหมดแล้วนะครับนี่นะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับ เพราะว่าอ่ามันจำกัดนะครับ แค่หนึ่งอันตลอดชีวิตนะครับสำหรับตัวเกาะอมตะอันติ โอเคอ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับอ่าตอนอัพนะครับว่ามันจะเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะ อ่ะโอเค นี่ครับผมนั้นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็ หลังจากไอ้บรรทัดตรงนี้นะครับนี่นะใน ในระหว่างที่มีชำนาญไม่ย่อท้อได้รับ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมทีไม่มีนะ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่า ลด damage ลงไปนะครับอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า อ่าทำให้แบบเราโดน damage เบาลงนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า มีดีกว่าไม่มีนะครับสำหรับตัวอ่าเลเวลสองนะสำหรับตัวเกาะอมตะ ulti โอเคซึ่ง อ่าบรรทัดอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับเท่าที่ผมอ่าลองดูนะเพราะว่าอ่านอ่านดูก็เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ผมนะในระหว่างที่มีชำนาญไม่ย่อท้อก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเคเดี๋ยวของการอัพเลยละกันนะครับมาดูกันว่าพลังจะขึ้นสักเท่าไหร่สำหรับตัว เกาะอมตะ ulti นะครับเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลสองนะ อ่ะอัพเลยละกัน โอ้แต่ว่าตามในเกมไม่มีนะ โอ้โหแล้วมันใช้ทั้งหมดหนึ่งแสนเหรียญโอเคผมผมการไปรีของมานะครับก็ตังขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสี่แสนเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวของการอัพเลยแล้วกันนะสำหรับตัวเกาะอมตะ ulti นะครับกลายเป็นสองดาวนะ มาดูซิว่าพลังมันจะขึ้นสักกี่แสนนะ ไปผมนะอัพเลยละกัน บักเขาให้ อือหือพลังขึ้นมาอีกสามแสนสี่หมื่นนะโคตรเยอะเลยนะครับพลังขึ้นอย่างตึง โอเคอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดอ่าจากสองดาวกลายเป็นสามดาวก็ โอ้มันก็เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะ อ่าเท่าที่ผมลองอ่านดูก็ อ่าตอนแรกคือมันจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอตรง เอช พี ฟื้นฟูนะซึ่งจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองดาวกลายเป็นสามดาวนะ ซึ่งบรรทัดอื่นก็เหมือนเดิมแหละ โอเคก็ถือว่าดีขึ้นนะเดี๋ยวผมก็น่าจะมาอัพให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับตัวเกาะอมตะ ulti นะครับตามสูงสุดคือห้าดาวนะ โอเคผมแล้วในอนาคตคือมันจะมีการอ่าเพิ่มไอ rune สนามแรงบิดนะครับกลายเป็นอ่าขั้นอัปเกรดนะซึ่งใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่านะเพราะว่าเท่าที่ผมไป อ่าเลื่อนผ่านในกลุ่มมาคือผมเห็นเขามีเป็นอ่าสนามแรงบิดอัปเกรดนะครับนะไม่รู้กันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะสำหรับตัวสนามแรงบิดอันนี้โอเคใครที่เห็นคิดว่ามีจริงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่า มีอยู่จริงหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวคือผมไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเล่นแค่เซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์เดียวนะ อ่าโอเคตอนนี้พลังอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับจากตอนแรกคือสองร้อยสิบแปดล้านนะแต่ว่าคือผมลดพลังทีมมาเพราะว่า มาอัดของให้แฟตนะครับตัวเดียวให้มันสุดไปเลยนะ ตอนแรกตอนนี้แฟตผมอยู่พลังที่ สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนนะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวแฟต โอเคผมแล้วตอนนี้คืออัดพลังอาจแซง พี เอ็น เค ไป ประมาณหนึ่งแสนนะครับนี่นะเพราะว่าก็สี่สิบเจ็ดล้านเท่ากันนะแต่ว่าห่างกันแค่ตัว หลักแสนนะห่างกันประมาณหนึ่งแสนนิดๆแหละ โอเคซึ่ง พี เอ็น เค ก็ยังอัดของไม่สุดเหมือนกันนะ เหลือทางด้านของอาการ์ด buff อันล่างนะครับที่ยังอัดไม่สุดนะ นี่ผมนะเขายังไม่ได้ออฟโจมตีก็เลยยังไม่ได้อัพดาว ส่วนเรานี่คือก็ยังอัดดาวม่วงไม่เต็มเหมือนกันนะเหลือประมาณนิดนึง โอเค อ่ะตอนนี้แฟนนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับก็ถือว่าน่าจะแรงเอ้ยถูกไหมเนี่ยสี่ล้านเจ็ดแสนสี่ล้านห้าแสนนะ โอเคน่าถูกแหละ ไปลองไปตีกับ พี เอ็น เค ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า มาแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนนะเดี๋ยวขออัพของหน่อยละกัน โอเคอะ อัดของหน่อยละกันนะโอ้ทีละห้าแสนเลยเดี๋ยวขออัพตัว อ่าตัวโกเกสึละกันนะ อ่ะสักตัวละ นะประมาณนิดนึงละกัน เพราะว่ามันใช้ตังในเกมเยอะเหลือเกินนะผมนี่คือมีเท่าไหร่ไม่พอจริงๆนะ โอเคน่าจะประมาณนี้แหละอ่ะอีกทีหนึ่ง แล้วดูดิทางด้านของอ่าการ์ดผนึกพลังงานผมนี่คือเหลือประมาณ หกพัน นะตอนแรกนี่คือเหลือศูนย์นะครับแต่ว่าตอนในเกมคือมีไม่เคยพอจริงนะสำหรับคนที่เล่นประจำทุกวันคือจะรู้นะครับว่าตอนในเกมคือมันใช้แบบเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงนะสำหรับคนที่อัพพลัง โอเคตอนนี้พลังอยู่ที่สองร้อยสิบสองล้านนะครับไปอย่าลองไป test ดูแล้วกันนะว่าจะไหวหรือเปล่ากับ พี เอ็น เค นะ มา ทีมที่ใช้ในวันนี้ผมนะก็ใช้ทีมตานี้ผมนะพลังหนึ่งร้อยแปดสิบล้านก็ ตัวแบบนี้นะครับผมนะเป็นตัวแฟดส่วนเฮลไฟเฟรมก็ของก็อัดสุดเหมือนกันนะเดี๋ยวพาไปดูของเฮลไฟหน่อยละกัน อ่ะ เฮลไฟเฟรมนะครับพลังสามสิบเจ็ดล้านนะของก็ถือว่าอัพตันนะครับหกดาวนะสี่ชิ้นเลยก็ ล้อใส่ยุงนะครับกลางเดือนอ่ามีนาคมนะครับก็รอนะผมน่าจะสุ่มยุงแหละ ส่วนซอมบี้แมนก็อาจจะข้ามไปก่อนละกันนะอาจจะไปเอารอบ rerun ละกัน โอเคอ่ะ การอัพนะครับก็อัพเป็นอ่าอัพหกดาวนะครับไปสองชิ้นนะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะรอใส่ยุงเหมือนกันนะครับนี่นะออฟนี่คือสวยๆเลย ยกเว้นเป็นออฟหลอมนะครับอาจจะรีให้ได้โจมตี โอเคมา เดี๋ยวลองใส่เดี๋ยวกันดูหน่อยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะสำหรับ พี เอ็น เค พลังหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านนะโอ้โหพลังโคตรตึง อ่ะโอเคผมนะยี่สิบเพชรจ่ายไปนี่คือเราเหลือศูนย์เพชรนะมาดูกันว่า รอบนี้คือเราจะพอ อ่าสู้ไหวบ้างหรือเปล่านะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือเราแพ้แบบยับยุยี่เลยนะคือแบบเขาเหลือหกตัวเรานี่คือเดซมอลเล่หมดเลย อ่ะโอเคมาดูกันนะครับว่าจะไหวไหม มา โอ้โหเรียบร้อยผมนะไม่มี spoil ขึ้นก็ตาม step นะยังแพ้อยู่แต่ก็จะลองดูนะครับว่าจะพอสู้ได้บ้างสักขนาดไหน โอ้โหแล้วเขาเอาตัวเกวินมายืนแถวเดียวกับแฟด งานนี้น่าจะไม่ค่อยดีนะ โอ้โห แล้วเขามียุงรับ damage โอ้โหแฟดป่ามาถึงที่ยี่สิบเอ็ดล้าน ผายผมนะเกวินเตะ stun เรียบร้อยผมนะแฟดผมติด stun เลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไร โอ้โห นะ แฟดติด stun นี่คือถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะไม่ได้ไล่ ulti นะครับนอกจากโดนล้างอ่า stun ก่อนนะ โอ้แล้วดูไอ้ป่าทิ้งสามร้อยกว่าล้านหรือเปล่า โคตรแรง อ่ะโอเคคิงเขาทำการฮิวเลือดไปหนึ่งที แล้วปลายผมนะแฟดทำการล้ำมาหนึ่งทีระดับ พี เอ็น เค อือหือสามร้อยแปดสิบสี่ล้าน damage แล้ว passive ของพี่คิงมาอีกหนึ่งทีจังหวะนี้จ้วงมา โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน damage โคตรแรง แล้วไปผมนะแฟดของนายคุณทำการสวนกลับไปหนึ่งทีอือหือหกสิบห้าล้าน damage แล้วไปครับผมนะจังหวะนี้แฟดทำการลำไปหนึ่งทีอือหือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน damage ลำไม่เข้านะครับ เพราะว่าติดทางด้านของอาด ไอ้ฝูงยุงนะ ฝูงยุงนี่คือมันรับ damage โคตรดี อย่างที่บอกนะครับถึงผมอยากได้ยุง ยู อาร์ นะ คือแบบมันรับ damage โคตรสุดอ่ะแฟดลำกลับมา แล้วไปครับผมนะชิบะทำการ ulti มา พุ่งมาหนึ่งทีหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้าน damage ร่วมไปสองตัว โอ้โห ไปผมนะแฟดลำกลับไปหนึ่งทีสามร้อยสิบสองล้าน damage แล้วไปผมนะเฮเฟนทำการปาดไปสามเป้าหมายอือหือเก้าล้านเจ็ดแสน damage โอ้โห แล้วไปผมนะ passive คิงลำไปหนึ่งทีอือหือหนึ่งร้อยหนึ่งล้าน damage ลำไม่เข้าเลย โอ้โห นะ แล้วแฟดเขาลำกลับมาหนึ่งทีเก้าสิบสองล้าน แล้วไปครับผมนะยูทำการจ้วงแถวกลางมาหนึ่งที โอ้โหห้าสิบล้าน damage นะครับ ยังจ้วงไม่เข้านะ เพราะว่ายังมีโล่อมตะอยู่ โอเคแฟดลำกลับไปหนึ่งทีห้าสิบแปดล้าน รู้สึกว่าแฟดผมนี่คือลำไม่ค่อยเข้านะ ไม่รู้กันนะครับว่ามันติดอะไรนะมันลำแบบเบามากเลยอะ ไปผมนะ จังหวะนี้ มาแฟดลำกลับไปหนึ่งที อือหือยี่สิบสี่ล้าน damage แล้วไปผมนะโกยูอาร์ก้อนหินเปิดทางผู้ยังไปหนึ่งที โอ้โหสิบสามล้าน damage นะครับ damage เบาเพราะว่า รีรีของทิ้งนะ damage เลยเบา โอเค ไปผมนะคิงทำการฮิวเลือดไปก่อนหนึ่งที พักเบรกก่อน มา โอ้แล้วแฟดเขาทำการลำกลับมาหนึ่งที โอ้โหสองร้อยกว่าล้าน โคตรแรงนะ โอ้โห แล้วเราจะสู้ยังไงไหวเนี่ย เอาแฟดทำการลำไปหนึ่งทีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้าน damage โอเคผมนะแฟดทำการลำกลับมาหนึ่งทีสามสิบแปดล้าน อือหือไป เก็บไว้ทำการเตะ stun แถวกลางไปหนึ่งทีผมนะติดสองตัว โอเค ไปผมนะแฟดทำการลำจาก passive คิงมา โอ้โหหกสิบเจ็ดล้าน damage ตอนนี้คือแฟดเรานี่คือจะติดโล่นะ โอ้โห ตอนนี้คือฝั่งพีนเคนี่คือติดโล่ไปทั้งหมดหกตัวละครนะครับ ตอนนี้นะ อ่ะโอเค มาดูซิว่ารอบนี้คือจะทำให้พีนเคนี่คือหวั่นไหวบ้างได้ได้บ้างหรือเปล่านะ มา เพราะว่ารอบก่อนเรานี่คือโดนยับเลยนะ รอบก่อน หมาหมดแล้วแฟดพีนเคทำการรับเมืองทีนหรือผมนะสามสิบล้าน มา จังหวะนี้ผมนะแฟดเราทำการจ้วงไปหนึ่งทีหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้าน damage ยังไม่ตายสักตัว แล้วไปผมนะ passive จากพี่คิงลำไปหนึ่งทีสามร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน damage ยังไม่ร่วง โอ้โห โลกของโกพาสองนี่คือมันโกงจริงนะ อือหือไม่ตายสักตัวเลยตอนนี้ แล้วหมาผมนะชิบะทำการพุ่งมาหนึ่งทีสามล้าน damage โอเคยังได้อยู่ แล้วไปผมนะสวนไปหนึ่งทีอือหือยี่สิบห้าล้าน แล้วไปผมนะรูนเจาะไปหนึ่งทีเจาะไม่เข้า แล้วไปผมนะเฮเฟนทำการลำไปหนึ่งทีสามเป้าหมายสี่สิบสี่ล้าน damage ติดโล่อีกแล้ว ไม่ตายสักตัวจริงนะสำหรับทีม พี เอ็น เค นะ คือแบบแข็งจริง แข็งโหดตึงเลยโอ้โหเรียบร้อยผมนะเกวินร่วงไปหนึ่งตัว รูนเจาะเจาะไม่เข้า แล้วไปผมนะยูนทำการจ้วงไปหนึ่งทีโอ้เรียบร้อยหรือเปล่าเฮเฟรมไปหวันเรียบร้อย อือหือนะ โอเคแฟดลำกลับไปหนึ่งที โอ้โหตอนนี้เขาเราเหลือแค่สามตัวละครนะครับตอนนี้นะ และเรียบร้อยผมนะโก ยู อาร์ ก็เดสมอลเล่ไม่รอด อ่ะ โอเค อ่ะเรียบร้อยผมนะตัว พี เอ็น เค ก็ตายไปหนึ่งตัว มา จังหวะนี้ฮิวแล้วกันไป แล้วก็โดนแฟดล้ำมานะครับจังหวะนี้นะหนึ่งร้อยล้าน damage โคตรแรง โอ้แล้วยังโล่มันต่างยังไม่หมดนะ โล่ของนี่คือยังเหลืออยู่อีก อือหือ นี่ขนาดเราอัพเกรดรูนเกาะอมตะนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งดาวนะกลายเป็นสองดาวลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโดน damage แรงอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้โห อ่ะแฟดล้ำไปหนึ่งทีขึ้นกับประหยัดพลังงานไปเลย มา จังหวะนี้ผมนะแฟดพีนเคนทำการไล่โจมตีมาหนึ่งทีอื้อหือหกล้าน damage มาเรียบร้อยผมนะจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ไม่รอด แล้วไปผมนะแฟดทำการล้ำมาหนึ่งทีสามสิบสองล้าน damage แล้ว passive มาอีกหนึ่งทีไวยังไงผมจะเจ้าวันนี้เหลือแค่สามต่อสองนะอือหือสองต่อสาม สามต่อสองแล้วไปผมนะแฟด ยู อาร์ ทำการล้ำไปหนึ่งทีหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้าน damage คิง ยู อาร์ ล่วง ตอนนี้คือเหลือแค่แฟดกับยุงนะ โอ้โหผมดูทรงแล้วผมน่าจะโดนยุงปาดตายแน่เลยอะ หรือว่าเราอาจจะต้องสลับตำแหน่งไหมให้คิงมันโดนจ้วงก่อน ไม่งั้นคือดูดิเห็นไหม แฟดมันโดนจ้วงแล้วคือมันตายเรียบร้อยนะ ผมว่าอาจจะต้องสลับตำแหน่งก็ได้อะ เดี๋ยวลองสลับตำแหน่งดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอ้โห เรียบร้อยเลยจริงๆอะผมว่าผมไหวนะแต่ว่าเดี๋ยวขอสลับตำแหน่งหน่อยละกันอ่ะเอาแฟดไปอยู่บนแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้หลบการ stun ได้นะ อ่ะโอเคมันอีกสี่สิบเพชรแต่ว่าเพชรหมดเดี๋ยวขอใช้แบงค์นะครับผมนะสี่แบงค์อ่ะ เดี๋ยวร้อยสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ผมนะสี่สิบเพชรจ่ายไหม ไหวหรือไม่ โอ้ยังไม่ไหวอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้โห ก็ยังคงตึงเหมือนเดิมอ่ะขอกดข้ามเลยแล้วกัน โอ้โหยังตึงจริงนะสำหรับ พี เอ็น เค นะ อือหือ อ่ะเดี๋ยวยุงมานะผมนะอาจจะแบบสูสีกว่านี้ โอเค เพราะว่ายุงมาผมน่าจะมาแทนเจ้าเฮฟเฟนสำหรับตัวยุงนะ ผมคิดว่าผมอาจจะไหวแหละ เพราะว่าผมจะจัดยุง part สองบวกอาวุธสามดาวนะสำหรับยุง โอเค อ่ะ วันนี้ก็ถือว่าพลังขึ้นมาเยอะสำหรับตัวรูนเกาะอมตะ ulti นะครับ เป็นสองดาวนะ ก็พลังขึ้นมาประมาณสามแสนนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการลด damage ได้อ่าได้รับ damage ลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวสองดาวสำหรับรูนเกาะอมตะ ulti โอเค ใครอัพไปถึงกี่ดาวก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะครับว่าอัพหนึ่งดาวสองดาวหรือว่ายังไม่ได้ปลดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย